อ๋อเปิดภาพมาก็ทักทายท่านวันนี้พาเดิน เที่ยวป่า พาเที่ยวพาเที่ยว เดินป่าธรรมชาติข้าง วัด พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ป่ายูคามันบุกป่ายูคา พาเที่ยว เดินป่าแบบบ้านเรา เที่ยวป่ายูคาพี่น้อง พาเดินป่าเที่ยวชมทุ่งนา เดินป่าข้างวัด พาชมธรรมชาติ บ้านเฮา บุกป่ายูคามัน ทักทายทุกท่าน มาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนวันนี้ คลิปนี้เดินป่ายูคาก่อน ชมธรรมชาติตอนเช้าๆ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่ ป่า ยูคาข้างวัด พาเที่ยวธรรมชาติบ้านเฮา พาชม บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าที่ ป่ายูคา วันนี้วันพระก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำรวยอายุวรรณะ สุขภาละปริภาณธนสารสมบัติ จงเป็นของท่านทุกท่าน ทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุเจริญพร หาย่างลงทงพี่น้อง พาเที่ยวทุ่งนา เที่ยวทุ่งนา ป่ายูคา ชมบรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้า วันนี้วันพระก็ พาชมบรรยากาศ ตอนเช้าๆ ข้างวัด บ้านเฮา สวย มีเตาถ่านด้วยอย่างนี้ บรรยากาศตอนเช้าที่วัดป่าหนองบัว ชมบรรยากาศสบายๆ บรรยากาศดี ตอนเช้าๆ ออกกำลังกายตอนเช้า บรรยากาศแบบบ้านเรา เที่ยวป่ายูคา พาเที่ยวป่ายูคาวันนี้ ชมธรรมชาติ ทักทายทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน มาเป็นกำลังใจ ยืนยันตัวตน บรรยากาศตอนเช้าที่ป่าหนองบัว หมู่ 20 มาจบคลิปตรงที่ไร่มันสำปะหลัง มีไร่มันสำปะหลังด้วย เอามาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร